มาครับ วันนี้ชมรถแห่ เอกชัยมิวสิก ธนพลซาวด์ครับ มาฉลองขึ้นบ้านใหม่ครับผม นี่ครับ ตัวนี้คือบ้านใหม่ครับ บ้านแม่เฒ่าฝรั่ง อยู่ทุ่งนาเลยพี่น้องมา นี่ครับ ตอนนี้กำลังเช็คซาวด์ครับผมนะ กำลังตรวจดูความพร้อมความเรียบร้อย ขอบคุณครับ ทีมงานเพิ่น ทีมงานเอกชัยมิวสิกนะครับ มีกล้องหลายตัวครับผมนะ นู่นอีกครับผมบุญ ครับผม เริ่มบ่าย 2 โมงถึง 5 โมงเย็นครับ ของวันที่ 22 พฤศจิกายน 2568 ครับผมนะ มาม่วนมาซื่นกันพี่น้องครับ
นะครับ ได้เฮ็ดบุญตักบาตรบ้านเป็นปีที่ 2 นะครับ คุณแม่รอง แม่ร้อยนะครับ เยี่ยมมาดาม เพื่อนฝูงนะครับ การโอกาสนะครับ กราบสวัสดีครับ โอ้ พี่น้องนะครับ ถือว่าปีนี้เฮ็ดบุญตักบาตร เฮ็ดบุญบ้าน เป็นปีที่ 2 นะ ปีที่ผ่านมาก็ได้เฮ็ดบุญแล้ว ก็ได้จ้างหมอลองหมอลำมาฉลองงาน แล้วก็เฮ็ดบุญอัฐะให้คุณพ่อเนาะ
ขอทักทายสกอนได้ตรงนี้นะคะ พิเศษที่มาเจ้าภาพค่ะ ให้สัญญา แต่ว่าเจ้าภาพ กำลังคอยจะมองหา มีแฟนสุขสม ท่ามกลางสายลมมีผู้เดินทาง แต่น้องก็ยืนเดียวดาย อะไร ใจคนเสียใจ เป็นอย่างบอกจำสัญญา สัญญา สัญญา น้องเป็นเดียวกันบ่อยให้สมาธิ ใจ ตั้งหัวแต่ดังแล้วเรื่องต้องเที่ยวไปหา บอกว่าไปหากันมา ยังไงเราสิไว้คืนน้องไม่ต้องสอเจ้ามารอรอไอ้มาลงเจ้าก็ไปยังมาพอต้องสิอยู่วันไหน ไปทำคนต้องเที่ยววันเดือน เจ็บจนมีน้ำตาก็บอกไปอยู่ใน ลอยหน้าลอยตาต้องสาวเที่ยวบ้าน อายคงลืมเสียน้องสัญญาข้าวดองถึงคนรอสะอื้นกบเกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกลับคืนกบเกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกลับคืนถ้ามีคนอื่นช่วยส่งเข้ามาให้รู้ตัว เชิญเชิญ และตัวแม่มาค่อยมาจอและตัวแม่มาค่อยมาจอข้าวหัวรอไอ้ไม่ดีไอ้โมพอมีแววนันจีและยอผู้เบาไอ้ก็เกี่ยวกับไปน้ำกำลังขับตาปล่อยกับหน้ากับผสมแกงหงตั้งสีแดงอยู่ใส่โล เริ่มห่วงเขาดอ แล้วบอกไอ้ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณเจ้าภาพของเราด้วยนะคะมักผลงานเพลงไหนสั่งขอมาได้พี่น้องเด้อ คนที่เลิกกับพี่ไปแล้วยังมีวี่แววที่จะคืนมาใหม่ มันเป็นเรื่องเป็นจริงแค่ไหนข้อมูลมีไงเป็นสำเนาดังยา ก็เมื่อไม่นานน้องไปสีรอบกายเขาบอกเป็นพันยาถูกต้องตามใบทะเบียน ยังเคยหลอกหลายคนคืนไปจะแก้ตัวอย่างไรข้อมูลมา ไม่เพียน แฟนคนหนึ่งยังเป็นนักเรียนเขามาเยี่ยมเยียนแต่พี่ยังโกหก หลอกเก่งจริงๆเดียวก็ลองนรก หลอกเก่งจริงๆเดียวก็ลองนรก เรายอดเต็มอกก็น้องมี ข้อมูล ยาที่สุดได้เรื่องจิตใจรักเขาบ่แน่นให้มีแฟนใหญ่อยู่สบายให้บอกอย่าสิตัวให้บอกแล้วบอกมีครอบครัวให้บอกแล้วบอกมีครอบครัวแล้วเป็นอย่างจังตัวน้องหน้าเป็นคนหนึ่งอยู่บางน้ำเย็นคนหนึ่งอยู่บางน้ำเย็นคนสองนั้นเป็นแม่ค้าปากซอยเขาอยู่ในห้องพักใส่นั่นไงเขาอยู่ในห้องพักซอยนั่นไง คนที่สี่ที่สามตามมาบอกอยู่ศรีราชาเป็นแม่ค้าขายไก่ คนที่ห้าอยู่ตรงมลาไซเป็นลูกสาวลุงไทยหน้าตามา ของคุณรวบรวมมาแล้วล้วนๆจะเป็นข้อมูล รวบรวมมาแล้วล้วนๆจะเป็นข้อมูลอยากรักพี่กลัวบุญเพราะคุณมีแฟนมากมาย อาจารย์ที่สุดได้เรื่องที่ใช้ดังคงแหวนให้มีแฟนแล้วอยู่ทุกวันให้บอกอย่าสิกลัวให้บอกแล้วบอกมีครอบครัวให้บอกแล้วบอกมีครอบครัวแล้วไปยังจังตัวรักหน้าแฟนเป็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนสองนั้นเป็นแม่ค้าตัดตกอายุในของคำใส่นั้นไงอายุในของคำใส่นั้นไง คนที่สี่ที่สามตามมาบอกอยู่ศรีราชาเป็นแม่ค้าขายไก่ คนที่ห้าอยู่บงพลาไซเป็นลูกสาวลุงไพหาตามา ของบุญ รวบรวมมาแล้วล้วนๆแต่เป็นข้อมูล รวบรวมมาแล้วล้วนๆแต่เป็นข้อมูลอยากรักพี่กลมเพราะพ่อคุณแต่มีมากมาย มาสอนคนพยานแดดนี่ผู้เดียวเลยอ่ะ ผู้ลี่หงมาแล้ว สุดยอดคุณพี่คนสวย แก้วทั้งสองเราไปเก้าแตกแล้วเพราะพี่มีแล้วหาแก้วใบใหม่ วันนั้นสาวเรามาดองในดวงใจ ที่ถูกกันไป น้องแสนเสียดายน้องกอดมันไว้ สะเก็ดแก้วเพียงแค่ เก็บไว้ในใจจำได้เสมอ รักมากนะแต่มีคนแย่งน้องยังเสียดายหอดไอแห้งที่เป็นอย่างแย่อยากมาเสียปลา ช่วงที่เป็นยา หัวใจอ่อนแอ เพราะหักไอไหลเลยทางไทยหักล้นใจยอมเป็นผู้แพ้ ใจอ่อนแอทางเลยเท่านั้น อยากเห็นอายอยากจะบอกให้ฟัง แต่ก็หมดหวังเพราะอายไม่ได้มา มีเพียงน้ำตาพอเป็นเพื่อนใจ หักสลายคล้ายกันกับแก้วแตกไปแล้วเชื่อมกันบ่ได้ เหลือเพียงสิ่งที่อายอยู่ในใจ จะจดจำไปจนถึงวันตาย ต้องนั่งใจหายตาเมื่อ มองฟ้า ยกขาอย่างน้อยคุณพี่จะพาพ่อกระได เพราะหักอะไรเลยเรียกทางให้หักล้นใจยอมเป็นผู้แพ้ ใจอ่อนแอ นานเคยเข้านั้น อยากให้มีอาย อยากสิบอกให้ฟัง ก็หมดหวัง เพราะอ้ายบ่ได้มา แค่เพียงน้ำตามาเป็นเพื่อนใจ พักสลายคลายดังกับแก้ว แตกไปแล้ว จากใจพอได้ เรายังสิมีอายอยู่ในใจ จะจดจำไปจนถึงวันตาย ต้องนั่งใจหายตาเมื่อมองฟ้า